สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เจอกับลุงตุ้มอีกคลิปหนึ่งนะครับทางช่อง M.C. Fishing TV นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่สะพานป่าหลายเหมือนเดิมครับผม นี่ก็ ขนสัมภาระลงแล้วครับผม ก็วันนี้จะไปเล่น micro jig กันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า น้ำเป็นไงครับจะแวะหาหมึกนิดหน่อย ได้ไม่ได้ยังไงก็ตามชมกันครับผม โอเครอเรือมารับแล้วครับผมตอนนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายแล้วกัน
ไม่เอา เดี๋ยวพวกลอยเยื่อไปเยอะๆนะ ลอยนิ่งๆนิ่งๆดูปุ๊บ <laughs> อย่าเลยเรือเข้าใน
ลมพัดไม่ออกนอกนะ
เลยไปเรื่อยๆนะ
ได้
แน่โจ๊ะอย่า ถึงมันกินแล้วนะ
ข้าวกับมือนะ
ฮะ
ข้าวกับมือ
ข้าวกับมือดิข้าวกับมือดิ นู่นนู่นนู่นนะตุ้ม
ตามมือ ลอยดูด
ได้นะ
กิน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 
เอา ลอยดูหนังเปรี้ยวพวกมันว่าดูเร็วไง รู้เลยไหม
สุดแล้วตัวนั้นผมได้ติดลาว ถ้าตัวนี้มันสโลว์ลงจาติดนะน้ำตื้นจัง
แต่กองไม้ตรงนี้แต่กองยาวตรงไหนตรงมือ ตัวอีมัน ทุ่งไปไปเลยตามมาเดี๋ยว อย่างทุ่งอีกแล้ว
มึก
ฮะ
เร็วมึกเร็วมึกเร็ว นั่นนะดำดำมานั่น
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย กี่คนว่านะก่อยแกะ
ตัวแรกแล้วตัวแรกแล้วตัวนี้โอ้หน่วยยืดอย่างเดียว
ก่อยแกะก่อยแกะ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกก่อยแก้แล้ว
คือมีอยู่พวกก่อน
หมึกตัวแรกนะครับรึบ นี่แน่นี่แน่ท่านผู้ชม
จับเลย
ฮะ
เอาไป จับเลย ไป จับ
ดันดีๆนะไก่หลาน เอ้ยเสี่ยวจูดเลยนะ โอ้โหไม่ยินหรอกพี่
รู้เลยรู้เลย มาป่าตรงเบ๊ะไปกันดิ พอถึงเวลามันกินนะบดสัตว์ปั๊บมันเล่นมันผุงก้าเลย รวนเลย
ไม่เจอมันชาอยู่นี่ก็มีตัว บางทีตามมาเป็นฝูงตามเบื่อนั่นมา
ยังไหม
ได้เนาะตีดำดำดำอยู่นะลูกดำดำอยู่
โอ้เคยคลิป
นั่นแหละ อันนั้นกลางกลางโคตร
ได้ตามไม่ทันเดี๋ยวก็หมายถึงมันมาตามมา
ไม่ใช่เหือหรอก
นั่นนะตัว โอ้ไปเลย ตามก็ไม่ตาม แต่ว่ามันตามมาถึงปุ๊บลองยึดไอ้ตัวตามมันตันนะ ตัวตามมันครบทันทีอ่ะ เออปวดใจวะ
ตอนนี้ผมเก็บหลากเลยวันก่อนอยู่ได้เบามันรุดพอด้วยนะ
เออ ก็เราไม่พบมึงตีเว้ยดิ
ปอบไม่ปอบปอบมาตัวกลึงโลแล้วเลย
นั่นน่ะพบแล้วเดิน
นั่นนะเดี๋ยวโยนดำๆเลยนะนั่นนะ
นี่บันปลื้อ เราตีไม่เอานะก็เรานะ จะกินที่นี่จ้ะ
กินที่ปลาตู้เหรอ
เออที่ประตูวันนี้นั่นที่ประตูนี่
เออ ตัวที่สามท่านผู้ชมตัวที่สามยะนิดเดียวนวดเดียว
เดี๋ยว
ตัวเย็ดรุดก็ไม่ลึก
ไม่รู้อะไร ไม่รู้แต่
ไปรุดกระไดเลยเปล่า
โอ้ก็
น่าจะมัน
เออก็พูดไม่ดี กันลาว กันลา มันกัดเสียบัวตัวนี้ลงมากันนะ หวยรัดเดียวกันนะเราต้อง
เออ อ่ะตายว่าไงปืนตบ
อันนี้ตั้งแหววนะ
เออกินตัวใสๆอย่างดีนะไม่แน่นะ
ปิดเสียง
ผมเรื่องมึกนี่ผมไม่ค่อยมีทฤษฎีผมตกไม่แข็งผม
เพราะว่าไม่อยากมีมือด้วย
ไม่ค่อย ไม่จะดูเรื่อง
ตอบหัวกินได้ปะนาน
ไม่มีความรู้เลย สื่ออยู่กุ้งมาจบแล้วก็เถยกันนะ
ไม่ใช่เลยมันเจอแปลกๆ ผมกินได้ของแปลก
มาฟังเรื่องช่องเหมือนกันที่
โบยัง กันได้
ดำดำมาด้วยผลมึกดำดำมาด้วยดูต่างปุ๊บมึกมาด้วยไม่ใช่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 
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดำดำหนูมึกตรงไม่ใช่
ไก่อ้นเลยที่มากินอยู่ข้างเรือ
ตามมาเลย
ไม่ ตีไปใกล้ไม่จะกินอ่ะ พอเรา รัดไปข้างเรือดูดว้าวน้อย
แม่บางทีมันตามอยู่ไหมล่ะตามมาถึงจอเลยแก่ๆเออ
บางทีมันยับอยู่แก่ข้างข้างไง
ลาวดำเบานั่นดำดำอยู่เบา นูปลากัดอยู่ข้างนู้นนะนี่ตัวตีซี่ดีเบา
มึงเคี้ยวปักอะไรนี่มันเลยเนี่ย
เออผมว่าแล้วนะว่าไม่ไปไหนมันต้องมีเลย นั่นนะบ่
ตามมาแล้วตาม นี่เดี๋ยวตามนะ
ไม่รู้ไม่เห็นมี
กัดสีม่วงเลยเนาะ เราตีตามลมอย่างเดียว
อืม บ่อน้ำใต้ด้วยอย่างเสียเลย
มานี่เว้ย มาไตมาเสือแต่เนี้ย
ไต่ปลากาไม้ดีเลยวันนี้ตกกินนะ ตรงนั้นไหนดำๆไหม
ไอ้ปากกาไม่กินแต่โลกาก็ไตไม่กินอยู่นี่
ไม่ปลื้อ
มันกินแต่ผม
แสดงมึกอยู่กลางลานจริงนะมึกไปอยู่กอบมันเบา
โค้ง ฮะ
มึกมาอยู่กอบว่ะกอบไม่กัดเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวเมาตัวเล็กเมากลางลานนี้ไปนะ
สี่ตัวได้กลางลานมุมมันเบนะ กลางๆนี่ว่ามาย่อมตียังเลยไม่กัดไม่มีตัว
กัดเดี๋ยวกัดเดี๋ยว
กัดแล้ววะ
โป้ง
กองแน่แล้ว อันนี้ดีนะ
โป้ง กำลัง ว่ากันเราไม่ถึงหน้าล้างนู้นก็ไม่จ่ายกันโป้ง
น้ำเตือนเชือกไม่ใช่ได้นี่กรอมาเฉยๆนี่
เอานี่นะ นั่นแหละเดี๋ยวผมทดลงไปในกันหลัง
เดี๋ยวปล่อยให้ ปล่อยนะ
นี่ก็ต้องมาจับตัวที่ชมพูเนี่ยล่ะ
ตัวเราเฉียวมันกัดจ้ะ
ผมโจก็มันมีเที่ยงกันนี่ จบ ได้กี่ตัวกระจังแต่ว่าโจก็มันมีเที่ยงนี่
มันไล่ไปหน้า
ไม่ได้ลงได้ไปนี่
ไม่ได้เลยวัวเรือไปเขก็เปือ
ได้ออกไปเนาะ
เอาวะวัวเรือก็เปือ น่าได้แต่นี่ ฝนบื้อเหลาเรือมุนเรือลมมุนอยู่เหรอ
ก็ไม่ได้ถูกมั้ง เดี๋ยวผมละมุ่นมาเร็วๆวันนี้อะไรที่ตามมากันเนาะ
แต่ถ้าเราหยุดช่วยทีหมา ก็มาเร็วๆ
ตามมากัน เรายึดถึงเรา
บ้า
ไม่ตรงนั้น
บ้าเนี่ยบ้า เก๋ๆตรงนั้นนะ
มันก็ดูดีกันวันนี้นะ
ดูดียังเลยเนี่ย
ตามมาดูตอนไหนวะ เอาตามดูมึงก็เก็บ
บ้าลูกบุกได้กินร้อย
อ๋อไม่ได้แบ่งของลูกค้า มันเที่ยวนะกินแล้ววันนี้นะ
ทำดี
ฮะ
ทำดี
ไหนก็
ล้างอยู่ดิ
ล้าง
เออ
นั่นเอาวิ
นั่นเนี่ยเข้ามาดูดิ
ฮะ
เอา นั่นอีเรื่องเนอะยังไปกี่ตัวเรื่องเดี๋ยวแล้ว
กินจ้าก็ได้หรือไม่ได้
มันในต่างแต่กินจ้าเลย อันนี้บอกตรงนี้มาตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเหรอ ตรงใส่ก้นปากเดียว
เออ
ถ้าหยิบใส่ไม่ง่ายกว่าไหม
ที่การตักลอกลาที่บ้างเดี๋ยวได้ห้าเหลืองปัญญามากันกี่ตัวนะ
หกตัว มันใกล้โร่ง ผัดโร่ง
เออเดี๋ยว
ถึง อย่าใจโร่ง
มากเลย
นี่เลย
เดี๋ยวจบสุกนั่นนะ
มาผมได้ตัวแต่ติดมันใกล้ได้เลยว่าบ้าน ต้องรู้อ่ะ ใกล้ในยังนี่มันใกล้โร่งนะดิ